<laughs> ไม่ชอบใช้รถคนตาย
เจ้าเขียว อุ้ย
วู้ขวา
ว้าช่วยด้วย help me help me please
อุ้ย
อือหือ
เร็วเวอร์ ยิดขี้
เร็วไหม
โคตรเร็วเพื่อน
เพื่อนคนเร็วอ่ะ
อุ้ย
โคตรเร็วหรือคนเร็วเอาเอาดีๆ
ตายแบบนี้ตาย
เพื่อนทำไมไม่อัพ เอ็ม โฟร์
ไม่มีตังค์
<laughs> คำเดียวสั้นๆ แต่รู้สึกเจ็บ
โอ้ เหมือนมาร์กเลยอะ
ไม่ไม่มาไม่ถึงนี่หรอก
ไอช็อตรถเมื่อกี้คือ ผมอะอืม
อย่ามา อุ้ยไฟ อุ้ยโดนด้วย
อ๋อ
เราไม่เล่นกับเธอแล้วนะ
เพื่อนใช้หูฟังอะไรเหรอ
เราไม่เล่น เราไม่เล่นกับเธอแล้วนะ
เรากลัวเธออะ
ตายเพื่อน บนเนี่ย
เพื่อนใช้หูฟังอะไรอะ
อันนี้ครับ
อือฮึ พอพลอยดูนะ
อืม
กินไก่จ้า
เย
เพื่อนฆ่าสิบเจ็ดตัว
โอ้
้
เพื่อน
เราไม่เล่นด้วยละ เกินไปมุ้ย
ไม่เล่นด้วยแล้วกลัว